อาตมาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโช วันนี้ทางพระอาจารย์ก็อยู่ป่าช้าของบ้านร่องยาง ก็จะให้ดูบรรยากาศนะ ก็เป็นเตาเล็กพอสมควรโยม ป่าช้าแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน จ้ะ ก็ใหญ่บ้างเล็กบ้างก็ตามสภาพของแต่ละหมู่บ้าน วันนี้ทางพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐี ก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขเด้อช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย จ้ะร้อนบ้างหนาวบ้าง ลมแรงบ้างบางเวลา จะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเจริญพรจ้ะบ๊ายบาย